สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ในหน้าของกูรูกูรูนะครับ <laughs> อะไรกูเนี่ย ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดตัว SLAM DUNK ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็เนื่องจากเพื่อนๆขอกันมาเยอะนะครับ ผมก็จะมาสอนทำให้ดูเลยแล้วกัน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซิร์ฟไต้หวันนี้เป็นเซิร์ฟที่โอเคที่สุดแล้ว เพราะว่ามันโหลดได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมือนกับเซิร์ฟจีนนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเซิร์ฟจีนนะครับ การโหลดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ มันมีขั้นตอนอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ก็เลยมาเล่นเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยแหละครับ มันง่ายที่สุดแล้ว ก็ขั้นตอนการโหลดเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็โหลดได้ง่ายมาก ก็สามารถโหลดได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ในมือถือนะครับ ก็ตัวที่ผมโหลดนะครับจะเป็นในส่วนของ พี ซี นะ ก็ใครที่เล่นใน พี ซี นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะ ก็ขั้นตอนแรกของการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมเลยนะครับ อ่ะ TapTap นะครับ นี่พิมพ์ตามผมไป แล้วก็กด enter มานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ลิงก์แรกนะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลด TapTap Mobile นะครับ อ่ะคลิกเข้ามาเลย ก็ในส่วนของมือถือนะครับ ก็สามารถกดที่ Android เพื่อโหลดได้เลยนะครับ แต่ถ้าในส่วนของ พี ซี นะครับ จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองมือถือมาก่อนนะ ก็มีให้โหลดหลายโปรแกรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nox หรือว่า BlueStacks หรือว่าจะเป็นของผมก็ได้นะครับ แอล ดี Player ที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ ส่วนตัวนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น แอล ดี Player นะครับ หลังจากที่ผมลองมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่า แอล ดี นี่คือค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ แล้วก็ตั้งค่าง่ายด้วย ก็สำหรับใครยังไม่มีนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะอ่ะถ้าเป็น แอล ดี ก็เข้าไปเลยนะครับ แอล ดี ก็เข้ามาดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งอะไรให้เสร็จนะอ่ะก็กลับมาในตัวของ TapTap นะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี นะครับ เพื่อนๆจะต้องก๊อปลิงก์ด้านบนมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปวางในโปรแกรมจำลองของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมจำลองของเรานะครับ ของผมก็จะเป็น แอล ดี นะ ถ้าเพื่อนๆเป็น แอล ดี เป็นผมนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะ อ่ะก็กดเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็วางลิงก์ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าโปรแกรม TapTap ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดไปที่ Android นะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ของผมก็จะไม่กดนะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้ว หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะได้โปรแกรม TapTap มา เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าทำไมผมมีเกม SLAM DUNK หลายตัว ก็คือตอนนี้ก็เล่นหลายๆเซิร์ฟนะครับ ตรงซ้ายมือก็จะเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ ตรงกลางจะเป็นเกาหลี แล้วก็ขวามือก็จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันที่เราจะโหลดกันนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวแอป TapTap นะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ด้านบนขวานะครับ จะมีกลมๆสีฟ้าให้เราล็อกอินได้นะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆจะล็อกอินหรือไม่ล็อกอินก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีผลนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงแว่นขยายนะครับ ตรงข้างๆกันเลยเนี่ย อ่ากดเข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมนะครับ SLAM DUNK เข้าไป ค้นหาเสร็จก็จะมี SLAM DUNK หลายๆเซิร์ฟขึ้นมานะครับ ก็ในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ จะเป็นตัวซากุระงิผม skinhead นะครับ ที่มี background ด้านหลังเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นอันนี้นะ มันจะมีเขียนต่อด้านหลังอยู่นะครับ ว่าจะเป็นเซิร์ฟอะไร ก็สำหรับใครที่อยากโหลดเซิร์ฟจีนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ของเราก็จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับ จะเป็นอันนี้อ่ะ ก็กดเข้ามา จากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดได้เลยครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วก็เลยไม่ขึ้นให้นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้ตัวเกมมานะ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ อ่า พอเข้าไปก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ ก็จะมีให้ล็อกอินหลายอย่างเลยนะครับ ทั้ง Google แล้วก็ Facebook ก็มีนะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกกันเลยนะครับ ว่าจะล็อกอินด้วยอะไร ของผมนะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Google นะครับ ก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกอินอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เซิร์ฟที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับ จะเป็นเซิร์ฟ สามสิบสี่ นะครับ อ่า ตามนี้เลย อ่า แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะ ก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งปุ่มด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้ แอล ดี เหมือนผมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่โหมดฝึกซ้อมก่อนนะครับ อ่ะ ขอเวลาแป๊บนึง อ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในโหมดฝึกซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งปุ่มนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดแท็บเครื่องมือของตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปตรงรูปแป้นพิมพ์นะครับ ที่อยู่ใต้ฟันเฟืองเนี่ย อ่ะ กดเข้ามานะครับ อ่า มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกตั้งได้ตามใจเลยนะครับ ว่าถนัดแบบไหนอยากตั้งแบบไหนก็ตั้งได้เลยนะครับ ก็ตั้งไม่ยากนะครับ ถ้าเราอยากตั้งให้ปุ่มไหนกดยังไงก็ใช้เป็นไอตัว A อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยล่างมาวางได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับว่าจะเป็นตัวอะไร ตัว W อะไรก็พิมพ์ได้เลย คือตัวเกมมันจะไม่ตั้งให้นะครับ ไอ้ปุ่มเดินเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งเองนะครับ ถ้าเป็นปุ่มเดินนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวบวกเนี่ย อ่า ก็ลากออกมาครับ นี่จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปวางตรงนี้เลยนะครับ อ่า ผมวางไปแล้วก็ นี่ครับ ไม่ยากนะครับ พอตั้งเสร็จก็กดบันทึกด้านล่างไปเลยนะครับ อาจจะลำบากหน่อยนะ ต้องขยับ ก็ไอ้ตรงติ๊กถูกนะครับ ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ ถ้าเป็นค่าที่มันตั้งให้อยู่แล้วนะครับ มันจะติ๊กไอ้ตรงนี้มานะครับ มันก็จะโชว์ปุ่มที่เราตั้งมานะครับ ว่าไอ้ตรงไหนเป็นอะไร ก็สำหรับใครที่ยังจำปุ่มไม่ได้ก็เปิดไปก็ได้ครับ แต่สำหรับผมก็ปิดไปเลย ผม อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ก็ถือว่าได้แล้ว พอถ้าเพื่อนๆอยากให้มันภาพเต็มนะครับ ก็กดที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ นี่มันก็จะเต็มให้นะครับ นี่เราก็เล่นได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่า อ่า ก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับ ในส่วนของ พี ซี นะ ก็ในโทรศัพท์ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะเล่นง่ายนะครับ ติดตั้งอะไรแป๊บเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการดาวน์โหลดในตัวของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็ในส่วนของ พี ซี นะครับ ถ้าทำตามผมเป๊ะๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์นี้ผมก็ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลองโหลดในโทรศัพท์นะครับ เออ และอีกอย่างนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าทำไมเล่นเซิร์ฟนอกแล้วเน็ตไม่ ping นะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าผมใช้ วี พี เอ็น หรือเปล่า ก็จริงๆผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ วี พี เอ็น นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ผมไม่มี วี พี เอ็น เลยนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับนี่ คือแบบเล่นสดๆเลยครับ โหลดมาแล้วก็เล่นเลยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เน็ตของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่ ping นะครับ ผมเลยไม่ใช้ วี พี เอ็น นะ บางคนนะครับ ถ้าเน็ตแรงๆหรือ Wi-Fi แรงๆนี้น่าจะไม่มีปัญหานะ ก็สำหรับคนที่มัน ping นะครับ ก็ลองใช้ วี พี เอ็น ดูนะครับ อันนี้ก็ลองไปหาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน ก็ใครที่โหลดมาแล้วเน็ตไม่ ping ก็โชคดีไปนะครับ ไม่ต้องลำบากใช้ วี พี เอ็น เนาะ ก็หมดแล้วนะครับ ขั้นตอนการโหลดของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอชี้แจงอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เรื่อง donate นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำขึ้นในต้นคลิปแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการทำคลิปนะครับ แล้วก็กินเวลาคลิปนะครับ ทำให้คลิปมันยืดยาวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ คือส่วนตัวผมก็ขี้เกียจด้วยแหละประเด็น ก็เลยจะไม่เอาขึ้นแล้วนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ผมยังไม่ได้พูด donate ไปนะก็สำหรับคนที่ผมยังไม่พูด donate นะครับก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบขอบคุณในเมนต์แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ